สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับ ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับการดูคำพยากรณ์กับไพ่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับ ใครที่ต้องการดูดวงแบบแม่นยำมากขึ้น หรือดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของเดือนกรกฎาคมกันนะครับ แต่ว่าฝากบอกอีกนิดนึงว่าการอ่านไพ่พยากรณ์ครั้งนี้ เป็นการอ่านให้แบบพื้นดวงให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะครับ ไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็รับฟังอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง แล้วแต่บุคคลนะครับ ไพ่ใบแรกของตัวตนของตัวคุณนะครับ ได้ไพ่ The Magician เกิดขึ้น ไพ่ The Magician เนี่ยบ่งบอกนะครับว่าความรักความสุขความหวังของคุณกำลังจะมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเหมือนกับว่าทำให้ทุกอย่างเติมเต็มกับความรู้สึก และก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้รับพรก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะได้ลักษณะของการที่ดวงชะตาของตัวคุณเองอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณในลักษณะของความมีเมตตาหรือณเมตตานะครับ แล้วก็มีคนเข้าหาให้กับตัวคุณเยอะเหมือนกัน เพราะว่า The Magician เนี่ยคือมีพลังงานในการดึงดูดเพศตรงข้าม แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะเจอกับคนที่ดี คนที่ใช่เข้ามาในช่วงของระยะเวลาในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้สวยหรูทั้งหมด บางคนอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาที่ต้องแก้ไข ต้องเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นก็ได้เช่นกัน เพราะว่าไพ่ The Magician คือการแก้ไขหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดี อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะลงตัวกันมากขึ้น หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสจะมีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ของคนรัก เพราะว่าเราอาจจะแก้ไขได้เหมือนกับทำให้มันเป็นปกติได้ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรานั้นมีไหวพริบปฏิภาณหรือการแก้ไขปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้น อะไรที่มันมีปัญหาเราก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วก็ค่อยๆแก้ ทุกอย่างยังสามารถแก้ได้นะครับ ถ้าเรารู้จุด เรารู้ในจุดที่เราต้องพัฒนาหรือต้องเปลี่ยนแปลง บางทีมันก็จะทำให้ความรักความสุขความหวังของคุณนั้นกลับมาดีเหมือนเดิมได้เช่นกัน ก็พยายามอดทนสำหรับชาวราศีพิจิกนิดนึงนะครับ เราจะมาดูไพ่กันต่อนะครับ ในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงเนาะ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ หรือมีคำพูดที่อาจจะมีความขัดแย้งกันอยู่ได้บ้าง อาจจะต้องระมัดระวังตรงเนี้ย เพราะว่ามีไพ่ ที่ไนท์ถือไม้นะครับ แล้วก็มี Page of Swords เกิดขึ้น Knight ถือไม้กับ Page of Swords เนี่ยเป็นลักษณะของการที่บางทีอาจจะมีปากเสียงกันบ้าง มีความไม่เข้าใจกันบ้าง หรือมีทัศนคติมีเชิงลบต่อกันบ้าง แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้หนักหนาสาหัสกันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี ถ้าเรารู้เขารู้เรา เราก็อาจจะมีปัญหาน้อยลง หรืออาจจะควบคุมสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ประมาณนี้นะครับ แต่ที่บอกว่าสองไพ่ใบเนี้ยมันมีโอกาสที่เรากับเขาอาจจะมีปัญหากัน เนื่องจากมีไพ่ Strength เกิดขึ้นด้วย ไพ่ Strength เนี่ยจริงๆถ้าเกิดอยู่ใน ลักษณะของการงาน ถือว่าคุณสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ แต่อันนี้มันเป็นลักษณะของความรักความสัมพันธ์ แปลว่าคุณอาจจะมีปัญหากับเขาหรือต้องงัดข้อกับเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไพ่นี้ก็บอกเห็นไหมครับ Page of Swords แล้วก็ Knight ถือไม้เนี่ยเป็นอะไรที่ร้อนแรง แล้วก็คิดแล้วก็ทำเร็วจนเกินไป ใช้อารมณ์จนเกินไป อาจจะทำให้บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีปัญหาเข้ามา เราก็ต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างอะไรแบบนี้นะครับ แต่คุณยังสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันได้ ก็ไม่ต้องซีเรียสมากเกินไป แล้วก็พยายามปล่อยวางกับความรู้สึก อย่าเพิ่งรีบ ถ้าเรารีบเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณนั้นมีปัญหา แล้วก็อาจจะมีทัศนคติมีความขัดแย้ง เพราะว่าเราอาจจะเร่งเกินไป เราอาจจะรีบเกินไป เราอาจจะใช้อารมณ์เกินไป เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้ มีปัญหากันตลอดเลยอะไรแบบนี้นะครับ คือมีอะไรมาสะกิดอยู่ตลอดเวลา เราก็ไม่ค่อยอยากจะ เราก็อาจจะแบบต่อต้าน แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะมีความคิดที่เหมือนกับเป็นเชิงบวกเท่าไหร่นะเนาะ เพราะว่าเราอาจจะเจอกับทัศนคติในเชิงลบมากเกินไปแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ดังนั้นก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นปกติ แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างปล่อยวางนะครับ แล้วมันก็จะดีขึ้น เราอาจจะต้องเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับ มีไพ่แปดเหรียญเกิดขึ้นด้วย แปดเหรียญเนี่ยเป็นการทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ลักษณะของการที่ต้องอดทนกับการที่ต้อง เฝ้าแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้นหรือพัฒนามากขึ้น คำว่าเฝ้าในที่นี้หมายถึงว่าเฝ้าทำหน้าที่ของตัวนะครับ ไม่ได้หมายความว่าให้เฝ้าจับตามองเขา แต่แปลว่าเฝ้ามองดูสถานการณ์ แล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรที่มันดี เราก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้น อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อย เปลี่ยนแปลงซะ แล้วทุกอย่างก็จะดี และทุกอย่างมันก็จะหมุนวนไปเหมือนวงล้อ เห็นไหมครับ แปดเหรียญเนี่ยมันเป็นการหมุนวงล้อไปเรื่อยๆ ตามวัฏจักรของความรัก ความรักเนี่ยมันมีลักษณะของการขึ้นขึ้นลงลงเป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องซีเรียสกับตรงนี้มากมาย ถ้าเรามัวแต่ไป อยากได้คอมมิตมากเกินไป เราก็อาจจะมีปัญหากับเขา เพราะว่าเราพร้อมแต่เขาไม่พร้อม อืม มันก็อาจจะมีปัญหาได้ หรือเราอาจจะ เอ่อ มีปัญหาความหึงหวงเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ ดังนั้นก็เปลี่ยนแปลงกับความรู้สึกของตัวเองนิดนึงเนาะ ทุกอย่างมันอาจจะต้องแบบว่าฟื้นฟูจิตใจกับตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็พยายามรอคอยอย่างมีสตินะครับ The Fool เนี่ยมาแล้วหมายถึงว่าเราพยายามทำตัวให้สดใสร่าเริง พยายามดึงศักยภาพในเรื่องของพลังงานบวกออกมาให้มากที่สุด แล้วคุณก็จะมีความสุขที่ดี แล้วก็พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยการให้อภัยซึ่งกันและกัน Six of Pentacles การให้อภัย หรือการให้โอกาสกับ สิ่งเหล่านี้กับเขา สมมติว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำตามคอมมิตที่เราต้องการ หรือเขาอาจจะเหมือนกับว่าอยากจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแต่เขาไม่เคลียร์ให้เราสักที หรือเขาไม่ ไม่ ไม่โอเคสักทีอ่ะ เราก็เลยรู้สึกเหมือนกับเราเลยรู้สึกเหมือนกับร้อนใจที่จะต้องตอบโต้กับเขา หรือจะต้องแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้เขายอมรับกับในเรื่องของ สถานะความรักความสัมพันธ์ให้ได้ แบบเนี้ยบางทีมันก็ต้องใช้เวลากับการคิดและการตัดสินใจ บางทีเราเร่งรีบเกินไปก็ไม่ดี เรา เอาแต่ใจเกินไปก็ไม่ได้ ดังนั้นเราก็ควรที่จะปล่อยใจให้เป็นอิสระซะนะครับ แล้วให้อภัยเขา แล้วก็รอเขาอย่างมีสติเนี่ย การรอหกเหรียญ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆเปลี่ยนไปไปในทางที่ดี เพราะเนื่องจากมีไพ่ The Sun มาแล้วนะครับ ไพ่ The Sun เนี่ย แล้วก็เป็นไพ่ The Empress แปลว่าคุณจะได้ความรักความสุขความหวังความเติมเต็มกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี และมีโอกาสที่คุณนั้นจะมี ชัยชนะกับในเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอ คุณจะสามารถแก้ไขมันได้ คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ คุณจะสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งจาก The Magician อย่างที่บอกว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งนะครับ หรือพยายามอ่อนหวานอ่อนโยนเอาอกเอาใจเขานิดนึง แล้วเขาก็ไปไหนไม่รอดหรอก พยายามทำให้ทุกอย่างมันเย็นนะครับ อย่าทำให้มันร้อน เพราะว่าถ้าเกิดเราทำให้มันร้อนเหมือน Knight of Wands เนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างนั้นมีปัญหา แล้วก็ตอบโต้กันไปมา แล้วก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาได้ บางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ดี เราก็ควรที่จะประคองมันไปซะ นะครับ เขาอาจจะยังไปไปมาๆสำหรับเรากับเขาแหละ เขาอาจจะยังแบบว่ายังไม่โฟกัสกับตัวคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไพ่สองเหรียญเนี่ยแปลว่าคุณยังต้องทำ balance กันอยู่ หรือเขาอาจจะยังไปไปมาๆก็อย่าเพิ่ง ไปโมโหกับเขามากจนเกินไป มีสติและมีเหตุผลหน่อย คือเราโกรธเขาได้นะ แต่ไม่ได้แปลว่าใส่ทุกอย่างไปที่เขาหมด อันเนี้ยมันก็จะทำให้มีปัญหาได้เนาะ อืม เพราะเราต้องการทุกอย่างจากเขาเราก็ต้องทำด้วยนะครับ อืม ไพ่ The Magician ยังบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รับการกลับมาของคู่ครองคนรัก แล้วก็อาจจะมาเติมเต็ม และบางทีแล้วเขาอาจจะมาให้คอมมิตกับเราได้ เนื่องจากสามไพ่ใบเนี้ยเป็นไพ่ที่ดีมาก แล้วก็เป็นไพ่ที่ส่งเสริม และก็สนับสนุนให้คุณมีความสุขความหวังที่ดี คุณก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้คอมมิตจากเขาทีนี้แหละนะครับ ถ้าเกิดเราประคองทุกอย่างให้ได้โอเคละ ทุกอย่างก็จะมีคอมมิตที่ดี มีโอกาสที่เอื้อให้กับตัวคุณนั้นได้สิ่งที่ดีกลับมากับในเรื่องของคอมมิตนะครับ เขาอาจจะมากลับมาให้โอกาสกับตัวคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ให้ในสิ่งที่คุณนั้นอยากได้ แล้วก็คาดหวังนั้นเป็นไปในสิ่งที่คุณนั้นปรารถนาได้นะครับ คุณยังมีโอกาสเป็นตัวจริงของเขาจากไพ่ The Empress ดังนั้นก็ให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่ง และคุณก็จะได้โอกาสสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งได้เช่นกัน พลังงานด้านลบก็ปล่อยมันทิ้งไป The Fool ควรที่จะปล่อยวางและทำให้ตัวเองสดใสร่าเริงนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วคุณจะมีในสิ่งที่ดี เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สรุปกันนะครับ ว่าชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะมีไพ่สรุปเป็นเช่นไร ขอไพ่สามใบให้ชาวราศีพิจิกด้วยนะครับ สิบดาบ Chariot The Lover นะครับ ไพ่สิบดาบเนี่ยมาบอกนะครับว่าคุณมีโอกาสที่จะมีทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกันมีการที่อาจจะมีปัญหาซึ่งใจกันนะครับจาก The Chariot ด้วยสองใบนี้คือไพ่ของการที่มีปัญหา แต่มันก็จะจบปัญหาลงได้เหมือนกัน เพราะสิบดาบคือการจบสิ้น มันก็หมายความว่าคุณมีโอกาสที่จะจบปัญหาสิ่งต่างๆที่เลื้อรังคาราคาซังมานานนะครับ หรือคุณอาจจะมีตัวเลือกเข้ามามีไพ่ The Lover The Lover เนี่ยเป็นไพ่ของการที่เขาหรือคุณก็ได้ อาจจะมีคนใดคนหนึ่งนั้นมีคนเข้าหานะครับ หรือมีเสน่ห์มากจนทำให้เราหลงไหลคลั่งไคล้ทำให้เราไม่ ไม่สามารถที่จะเดินออกจากตรงนี้ไปสำหรับบางคน ถ้าเป็นตัวเขานะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเราก็แปลว่าเขาอาจจะมีเสน่ห์ แล้วก็ดึงดูดให้กับ ตัวคุณเองนั้นมากขึ้น หรือทำให้คุณนั้นแพ้ใจเขาก็ได้ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆมีการพัฒนาแล้วก็ดีขึ้น แต่ขอให้คุณนะอดทนนะครับ ยังมีไพ่ของการกลับมา ยังมีไพ่ของการที่จะต้องเอ่อเคลียร์ปัญหา แล้วก็จบสิ้น The Magician คือการเคลียร์ปัญหา แล้วคุณก็จะเคลียร์ปัญหาจบสิ้นไป แล้วก็จะมีการพัฒนาเพิ่มเติม แล้วก็ จบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างกับการรอคอยสิบดาบนะครับมาแล้ว ดังนั้นก็ ทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น อิทธิพลของ The Chariot นะครับ ยังหมายความว่าคุณมีโอกาสได้ติดต่อเดินทาง กับคนต่างชาตินะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ลักษณะของคนที่เป็นต่างถิ่นแดนไกล แล้วก็มีโอกาสที่คุณนั้นจะมีคนเข้ามาหาตัวคุณเองนะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นความหลงใหลคลั่งไคล้หรือความที่แบบเออจะมีเสน่ห์ทำให้ดึงดูดกับคนตรงข้ามเข้ามามากขึ้น นะครับ ประมาณนี้เนาะ ในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันที่มีโอกาสที่จะกลับมาหรืออาจจะมีคนที่ติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมีโอกาสเป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุนนะครับ อาจจะเป็นเด็กกว่าก็อาจจะเป็นไปได้จาก Page of Swords นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นวัยกลางคนก็เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ก็คือเป็นอัศวินถือไม้ ก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุเท่ากับตัวคุณ หรืออาจจะเป็นวัยกลางคนก็ได้เช่นกันนะครับ สองธาตุเนี่ยจะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณและมีอิทธิพลต่อตัวคุณมากที่สุด ดังนั้นคุณก็พยายามดูสิ่งเหล่านี้ให้ ดีนะครับ แล้วว่าพยายาม เปลี่ยนแปลงทุกอย่างแล้วกัน และทุกอย่างก็จะมีในทิศทางที่ดีสำหรับชาวราศี พิจิก และก็ลัคนาพิจิกนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ